สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดาวราหูที่จะย้ายนะคะในวันที่ 30 มีนาคม 2565 กันนะคะสำหรับวิดีโอคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 นะคะซึ่งจะวิเคราะห์คนลัคนาราศีกรกฎถึงลัคนาราศีกันนะคะ ก่อนอื่นนี้เราต้องบอกว่าเป็นการวิเคราะห์ดาวจรนะคะเพราะฉะนั้น ความแตกต่างคำทำนายเนี่ย มันก็จะมีหลากหลายกันไป ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนซึ่งแต่ละคนเนี่ยดาวราหูจะอยู่ในตำแหน่งไหนเราไม่ทราบนะคะจะได้ดีไหมจะ มีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะคะก็ แล้วแต่ตัวบุคคลไปนะคะอันนี้เป็นการทำนายโดยดาวจรนะคะแล้วก็ทำนายโดยที่เราดูตามเรือนนั่นเองนะคะว่าเขาโคจรเข้าสู่เรือนอะไรในแต่ละราศี แล้วก็เขาเป็นเจ้าเรือนอะไร มาจากภพอะไรของแต่ละราศีนั่นเองนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนราศีกรกฎนะคะ คนราศีกรกฎเนี่ย ถ้าเราดูเนี่ยนะคะดาวราหูที่ย้ายเข้าสู่เรือนกัมมะของเขาคือราศีเมษเนี่ยเขาก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงที่เกี่ยวกับ ด้านการงานนะคะแน่นอนเพราะว่าราหูเข้าไปเนี่ยก็จะไปกวนเรื่องการงานแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ราหูนี้มาจากเจ้าเรือนมรณะ เพราะฉะนั้น อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการเสียหายนะคะหรือ การ หมดสิ้นหรือการ จบสิ้น อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับการงานไปได้ด้วยเช่นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นะคะงานใช่ว่าจะไม่ดีทีเดียวทั้งนี้เพราะว่ามีดาวพฤหัสค่ะดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนสุภะ นะคะเจ้าเรือนสุภะแล้วมาอยู่ในเรือนมรณะเห็นไหมคะแล้วเรือนมรณะไปอยู่ในเรือนกัมมะมันสัมพันธ์กันอยู่นะคะเพราะฉะนั้น เรื่อง ความ สำเร็จความอะไรเนี่ยมองเห็นว่า อาจจะต้องทำงานที่เกี่ยวกับคนต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยนะคะหรืองานเกี่ยวกับการ ใช้สื่อใช้โซเชียลเนี่ยก็อาจจะเกิดความสำเร็จได้อยู่นะคะถ้ามองจากตรงจุดนี้แล้วสิ่งที่มองเห็นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ สุภะตกมรณะอาจจะเป็นช่วงที่เรา อย่าไปคาดหวังอะไรที่เกี่ยวกับความสำเร็จอะไรที่โดยเร็วเนี่ยนะคะคืออาจจะมีอะไรที่ล่าช้าได้นะคะแล้วก็ทำอะไรเนี่ยอย่าไปหวังพึ่งใคร เป็นช่วงจังหวะที่จะต้อง ลุยเดี่ยวนะคะทำอะไรด้วยตัวเองด้วยความมุ่งมั่นความตั้งใจ แล้วก็จะเกิดความสำเร็จ นะคะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติหรือว่าต่างถิ่นต่างแดนหรือใช้สื่ออย่างเงี้ย น่าจะเกิดผลดีได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎ ทีนี้ คนลัคนาราศีสิงห์ คนลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างไร คนลัคนาราศีสิงห์นี่มองเห็นเกิดความสำเร็จที่เกี่ยวกับเรื่องคู่นะคะเรื่องคู่เพราะว่าอะไร เพราะว่า ดาว เรือนปัตตนิของเขามีดาวพฤหัสอยู่นะคะซึ่งดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ของเขาเนี่ยนะคะ ก็คือดาวราหูนั่นเองนะคะดาวราหูเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะค่ะเขาต้องเกิดความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องคู่ เรื่องหุ้นส่วน เรื่องคู่สัญญาเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จในเรื่องตรงนี้ขอความช่วยเหลืออะไรใครก็อาจจะเกิดความสำเร็จได้ดีเพราะว่ายังมีดาวพฤหัสเข้ามาอยู่ด้วยเช่นกัน พฤหัสเนี่ยมาจากเรือนมรณะมรณะเข้าไปอยู่ ในเรือนปัตตนิคู่ก็จะต้องเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนเช่นกันนะคะ ถ้าเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยก็เกิดความสำเร็จหรือการเจรจาอะไรกับคนต่างถิ่นเนี่ยก็เกิดความสำเร็จ ในด้านที่ดี นะคะแต่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองคนรักคนที่มีอยู่แล้วดาวเจ้าเรือนมรณะ เข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนิอาจจะเป็นช่วงที่อยู่ห่างหายกันบ้างหรือมีความเหนื่อยหน่ายมีความเครียดมีความวิตกกังวล ของแต่ละคนนะคะไปนะคะเพราะว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนินั่นเองแต่เจ้าเรือนปัตตนิ ตก สุภะ ก็จะเป็นจังหวะของคนที่มีโอกาสมีคู่ได้นะคะถ้าคนโสดคนอะไรอย่างเงี้ยโดยดูที่นะคะ เจ้าเรือนปุตตะด้วย เจ้าเรือนปุตตะก็คือดาวพฤหัสนั่นเองปุตตะตกปัตตนิก็มีโอกาสได้คู่ครองด้วยเช่นกันเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดนี่เป็นจังหวะที่ดีเลย นะคะ เป็นจังหวะที่จะเจอคู่เจอ มิตร อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือกันได้นะคะเป็นจังหวะที่ดีเกี่ยวกับเรื่องหุ้นส่วนคู่ครองนะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ต่อไปนะคะคนลัคนาราศีกันย์ คนลัคนาราศีกันเนี่ยนะคะมองเห็นว่า ปัญหาต่างๆเนี่ยจะเกิด เขาเรียกว่ายังไงจะเกิดทางแก้ จะมีปัญญาในการแก้ไขปัญหาได้นะคะ ความขัดแย้งอะไร อาจจะ ดีขึ้นนะคะมีทางแก้ทางออกมีการรอมชอมมีการประนีประนอมกันเกิดขึ้นได้ทั้งนี้เนี่ยนะคะเราพิจารณาจากอะไรนะคะ พิจารณาจาก เรือนอาริค่ะซึ่งมีดาวเจ้าเรือนคือดาวราหูอริตกมรณะนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาอะไรน่าจะคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะที่เข้ามาอยู่ก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิตกอริเพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับคู่ครองแต่ถามว่าแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้เพราะอริ นะคะอริไปตกมรณะ ปัญหาต่างๆจะมาลายหายสิ้นไปนั่นเองนะคะถึงแม้ปัตตนิตกอริแต่อริไปตกมรณะ มันก็เป็นสองเขาเรียกว่าการกระทบดาว การย้ายดาวเนี่ยนะคะกระทบเรือนสองครั้งนะคะมันก็จะเกิดความสำเร็จเพราะฉะนั้นคนราศีกันปัญหาต่างๆจะคลี่คลายลงนะคะจะได้รับการแก้ไข ความรักคู่ครองที่มีปัญหาก็อาจจะดีขึ้นนะคะ มีการพูดคุยมีการตกลงมีการ เจรจาหาทางแก้ทางออกได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ อันนี้ก็เป็นคำทำนายโดยที่เราวิเคราะห์แค่ดาวสองดวงดาวราหูกับดาวพฤหัสความจริงก็จะวิเคราะห์แค่ดาวราหูนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดาวพฤหัสเข้ามาอยู่ในเรือนของดาวพระราหูด้วยนะคะก็เลยจะต้องเกิดการกระทบกันเลยต้องวิเคราะห์ร่วมกันนั่นเองนะคะสำหรับคลิปที่2นี้ก็จบลงแล้วนะคะก็ติดตามคลิปต่อไปที่จะเกี่ยวกับการวิเคราะห์ดาวราหูย้ายเนี่ยนะคะอีก2คลิปนะคะในราศีต่อไปนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามกันและก็อยู่ด้วยกันมายาวนานนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ